สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับ ในการทำระบบ Login นะครับ เมื่อ Login แล้วเราจะให้ไปหน้าข้อมูลหน้าไหนนะครับ ในรูปแบบแรก ที่ได้สอนไปนะครับ ก็คือเมื่อ Login แล้วให้ไปเปิดหน้า หน้าอื่นนะครับ หน้าใหม่อาจจะเป็น Google หรือเป็น YouTube หรือเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับ ตัวอย่างเช่น อันนี้คือรูปแบบแรกที่พาทำนะครับ เมื่อเราล็อกอิน ใส่ User ใส่ Password นะครับ กดลงชื่อเข้าใช้ หลังจากลงชื่อเข้าใช้สำเร็จมันก็จะมาเปิดหน้า Google นะครับ อยู่ที่เราตั้งค่าว่าเราจะให้ มันไป Windows Open ที่หน้าไหนนะครับ ในรูปแบบที่สองก็คือจะเป็นการฝัง iframe นะครับ ฝัง iframe โดยการแบ่ง section เป็นเพจสองกับเพจหนึ่งเพจหนึ่งเพจสองนี้นะครับ โดยฝัง iframe ไว้ตรง ส่วนนี้นะครับ ส่วนของเพจที่สอง ลักษณะของการทำงาน เมื่อเราลงชื่อเข้าใช้แล้วนะครับ ใส่รหัสผ่าน กดลงชื่อเข้าใช้ มันก็จะมาเปิดหน้า iframe ที่เราฝังไว้ ในที่นี้ผมฝังด้วย ตัวที่มันเป็น Data Table นะครับ Data Table ต่อไป ใน ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ เพียงแต่ว่า เอาตัว Data Table มาฝังไว้ใน เอาข้อมูลของ Data Table มาไว้ในชีตเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำแยกกันต่างหาก เพราะถ้าเป็นรูปแบบที่สองเนี่ย ก็คือการฝัง iframe คือหมายความว่าเรา มันจะต้องแยกชีตกันนะครับ คือแยกโปรเจกต์กัน แต่ตอนนี้เราจะเอาโปรเจกต์ของ Data Table นะครับ เอามารวมไว้ในนี้เลยนะครับ ใน คลิปนี้นะครับ ก็จะแชร์ตัวชีตตัวชีตนี้ให้นะครับ ซึ่ง ผมใส่ตัว Data Table ใส่ข้อมูลไว้ให้ท่านแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโค้ด ตัว Data Table ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูเฉพาะตัว Data Table นะครับ เดี๋ยวจะให้มัน เปิดมาครั้งแรกให้มันรันตัว Data Table เลยนะครับ วิธีการก็มาที่หน้า จี เอส เอาตัว ชื่อ Data Table เนี่ยเอามาใส่นะครับ เมื่อเราเมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย ให้มันเปิดตัว Data Table เลยนะครับ เรามาดูนะดูหน้าตาของ Data Table ก่อนว่าเป็นแบบไหน ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอย้อนกลับให้มันเป็นหน้า index เหมือนเดิม ต่อไปเราจะแก้ตรงจุดไหนบ้างนะครับ มาที่หน้า index นะครับ ตรงจุดนี้ ที่เป็น iframe เนี่ยลบออกไปเลย ให้มันเป็นว่างๆแบบนี้นะครับ อันนี้ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ จากนั้นก็ ตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดไปเลย ลบลบออกไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เอาไว้นะครับ เอาไว้ จากนั้นเราจะต้องดึงตัวไฟล์ ตัวไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ของ Data Table เนี่ย เข้ามาไว้ตรง ตรงจุดนี้ แทนตัว iframe นะครับ เราก็จะต้องใช้วิธีการใช้โค้ดเดิมแบบนี้ ดึงมา include มา ฟังก์ชัน include เอามาวางตรง div class container นะครับ slash div ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อให้มันเป็น data table นะครับ จาก ซี เอส เอส เป็น data table แบบนี้ อ่ะ ลองทดสอบดู ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหน หลังจากที่เราล็อกอินเข้าระบบแล้วนะครับ อ่า Data Table เรามาแล้ว แต่ว่ามันไม่มีพื้นหลัง มันไม่สวยงามนะครับ มันกลายเป็นว่าพื้นหลังมันกลายเป็นสีชมพู คราวนี้เราต้องตกแต่งให้มันสวยงาม ถือว่ามันทำงานแล้วล่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการตกแต่งนะครับ ก็ให้เรา เราต้องใส่ตัวนี้ให้มัน ใส่ตัว Shadow ตัวนี้นะครับ ไปที่เว็บ Bootstrap ครับ พิมพ์ Bootstrap จากนั้นก็มาเลือกที่ Get Start นะครับ พิมพ์ค้นหาเลยครับ Shadow เลือกตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่สุดเลยนะครับ เอาไปเฉพาะแค่นี้ก็พอครับ ตัวที่อยู่ในคลาสอยู่ใน double quote Shadow แอล จี อะไรพวกนี้ Ctrl C เอามาใส่ในหน้า Data Table นะครับ Data Table ที่เป็นใส่ใน div class con ตัวนี้นะครับ ต่อจาก mx auto cursor วางไว้เคาะแล้วก็วางลงไป save คราวนี้มาลองดู เราก็ปรับแต่งไปเรื่อยๆจนเราพอใจนะครับ อ่ะโอเคได้แล้ว แต่ว่าข้างบนมันติดกันเกินไปครับ ติดข้างบนเกินไป Data Table ก็ทำงานได้ปกติ อ่าแต่ตัวนี้ไม่ทำงาน เดี๋ยวต้องไปดูว่า ซี ดี เอ็น มันอาจจะชนกัน คราวนี้เราจะต้องปรับตัวด้านบนนะครับ เราก็ใส่กลับมาที่หน้า Data Table นะครับ ใส่ เอ็ม ที เข้าไป Margin Top เอาสักสามก็ได้นะครับ เมื่อกี้นี้ตัวตัว navbar ไม่ทำงานนะครับ แสดงว่า ซี ดี เอ็น มันชนกันกับ Data Table เดี๋ยวลองเช็ค ซี ดี เอ็น เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ให้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ลองมาทดสอบใหม่ a n a dot com โอเค ข้างบนมีช่องว่างแล้วนะครับ ลองย่อดูซิ โอเค ตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะครับ ใช้ได้แล้ว ต่อไปมันจะต้องมีเมื่อเราล็อกอินแล้ว มันจะต้องมีปุ่ม Logout ครับ เดี๋ยวจะพาทำปุ่ม Logout นะครับ เราก็ต้องมาเพิ่มโค้ดใน Data Table นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่มปุ่มก่อนอันดับแรกมาที่หน้า Data Table นะครับ เลื่อนขึ้นไป อยู่ตรงตรง navbar นะครับ ตรง navbar ตรงส่วนนี้ จาก nav เนี่ย เปิดแท็ก nav แล้วก็ปิดตรง nav ตรงนี้นะครับ เพิ่ม logout เข้าไป ต่อท้ายตัวนี้ก็ได้ ต่อท้ายตัว contact ตัวนี้นะครับ ชุดของ ปุ่มหนึ่งก็คือตรงนี้ชุดหนึ่ง จาก li นะครับ เปิด li จน slash li ตัวนี้ คัดลอกชุดนี้มาเลย เทือลงมาแล้วก็ Ctrl C Ctrl V จากนั้นทีนี้ก็เราก็ ตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับ ถึง target blank ตัวนี้ เพราะว่าเราจะ สร้างฟังก์ชันขึ้นมา ให้มันเมื่อ on click on click O N C L I C K on click เท่ากับอะไร on click เท่ากับ เราจะสร้างฟังก์ชัน logout L O G O U T ครับ แล้วก็มีวงเล็บ เปิดปิด ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น log out log out log out ตัวนี้จะเป็น font awesome ก็ต้องเป็น un un ปิดล็อก แบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู ตัวนี้ มันจะมีเฉพาะตัวแถบขึ้นมาแค่นั้นเอง ตัวฟังก์ชันไม่ทำงาน เราก็ต้องไปสร้างฟังก์ชัน กลับไปที่หน้า index เราก็มาในส่วนที่เป็นสคริปต์นะครับ สคริปต์ก็มาที่บรรทัดสุดท้าย ก่อน slash script enter ลงมา พิมพ์ฟังก์ชัน แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ชื่อฟังก์ชันเราคือ logout ครับ แล้วก็พิมพ์ logout แล้วก็ วงเล็บครับ เปิดปิด ปีกา เปิดปิด เขียนฟังก์ชันในนี้ เราจะให้มันทำอะไรก็แค่นี้เองครับ เมื่อกี้เมื่อล็อกอินสำเร็จ คือ โชว์เพจหนึ่งเพจสองใช่ไหมครับ ต่อไปมันก็ต้องกลับกัน ถ้าเราจะปิด เราจะปิดเราก็ต้อง ให้ หนึ่งโชว์ ให้สอง hide ใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วฟังก์ชัน ง่ายๆ เรามาทดสอบดู ดูมันจะทำงานไหมนะครับ โอเค Logout โอเค เรียบร้อยนะครับ เหมือนกับ Font Awesome จะผิดนะครับ ตัวล็อก unlock หรือว่าต้องพิมพ์ติดกัน เราต้องพิมพ์ติดกันนะครับ unlock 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 ต้องไม่มีขีด ใหม่ทดสอบใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองย่อดูซิ ลองกด log out ปั๊บโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ Login Logout เรียบร้อยนะครับ เป็นแบบ Data Table นะครับ ก็สามารถใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนท่านจะตกแต่งหน้าตายังไงเพิ่มเติมก็ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ